รวมฮิตประโยชน์น่าสนใจจากมะเขือยาวที่คุณควรรู้ ถ้าหากคุณรับประทานมะเขือยาวเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยลดการดูดซึมไขมันแคลอรี่ในลำไส้ มีประโยชน์ช่วยบำรุงเลือดและหัวใจ มีส่วนช่วยทางอ้อมสำหรับคนมีอาการความดันโลหิตสูง มีแคลเซียมสูงช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง มีส่วนช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน มีประโยชน์บำรุงระบบประสาทและสมอง มีส่วนช่วยทางอ้อมบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อในร่างกาย มีฤทธิ์ทางอ้อมเป็นสมุนไพรไทยช่วยขับเสมหะ มีส่วนช่วยทางอ้อมในการลดแบคทีเรียในร่างกาย ช่วยบรรเทาปัญหาแผลในช่องปากได้ มีส่วนช่วยทางอ้อมป้องกันปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบคทีเรียและเชื้อราบนผิวหนัง มีส่วนช่วยขับอุจจาระตกค้างในลำไส้ มีประโยชน์ช่วยขับปัสสาวะ มีส่วนช่วยบรรเทาอาการอักเสบของกล้ามเนื้อและอาการที่เกิดจากหนอง มีฤทธิ์อ่อนๆเหมือนสมุนไพรในการช่วยขับพยาธิ และมีส่วนช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้อีกด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับประโยชน์ของมะเขือยาวในครั้งนี้ ถ้าหากคุณชอบคิดอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไป